สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้พี่พาจะมาทำสไลม์สูตรครีมสดนุ่มนิ่มนะคะ มาจากน้องเอื้อเนาะก็จะมีน้อง <laughs> ที่อยู่คลิปที่แล้ว ชื่อน้องอะไรนะที่ช่อง How to and Review อ่ะน้องนิ้งเนี่ยคนดันที่นี่เยอะกว่าที่นู่นอีกนะ แต่พี่พาทำช่องนู้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะต้องให้คนที่น้อยลงมานะคะ แต่ว่าน้องให้สูตรเดียวกันมาเนาะเดี๋ยวพี่พาเปิดให้ดูแป๊บนึงนี่ไงเจอแล้วน้องนิ้งนะ สูตรซุปเปอร์ครีมพับนะคะ สูตรนี้ทำไปที่ช่องนู้นถ้าใครอยากรู้นะ อันนี้คนดันเยอะมากไม่รู้ล่ะมาทำวันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่านั้นทำไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ เป็นกาวน้ำขุ่นค่ะ กาวน้ำขุ่นวันนี้ใช้ของ TOA เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สบู่อาบน้ำสบู่อาบน้ำวันนี้ใช้ของตางูนะคะ เจลอาบน้ำตางูนะคะ ต่อไปเป็น โลชั่นนะคะกับแชมพูนะคะ โลชั่นอะไรก็ได้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะมิทีนใช้ได้นานเนาะแล้วก็อันนี้แชมพูค่ะเป็นของแพนทีนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าแล้วก็กลีเซอรีนบอแรกเอาไม่นิ่ง น้ำเปล่ากลีเซอรีนบอแรกน้ำเปล่าเหมือนเดิมค่ะ น้ำเปล่าที่ผสมแล้วไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะไปเอาอันใหม่เนาะก็เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่กาวน้ำขุ่น5ช้อน ทุกอย่างเป็นช้อนโต๊ะนะคะ น้องมาบอกคอมเมนต์ใต้ล่างแล้วนะคะ มาเลย ก็ค่อนข้างจะตวงยากนิดนึงนะคะ ต้องกะเอานะคะ กาวน้ำขุ่น5ช้อนโต๊ะนะคะ
1 2 3 4แล้วก็5นะคะ5นะคะ6หมดเลยจ้ะ6หมดเลย
ต่อนะคะ ใส่ครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำตางู1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็โลชั่น1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ1โลชั่นนะคะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ โอเค ต่อเลยค่ะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ น้องบอกว่าให้คนแรงๆค่ะ แรงๆเลยค่ะ คนแรงจนไม่สามารถจับตาได้เลยนะคะ <laughs> มองเร็วเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะ พอคนแรงๆเสร็จแล้วใช่ไหมให้เข้ากันใส่ กลีเซอรีนลงไปจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนไม่ต้องตกใจนะคะ เรายังมีอย่างอื่นที่ต้องใส่อีกนะ ต่อไปค่อยใส่น้ำเราให้จับตัวเป็นก้อนก่อนน้องบอก แล้วก็ค่อยว่ากันอีกที เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆใส่ สกตีดหนึ่งไม่ใส่สีนะคะวันนี้ ครีมสดพี่พาก็อ่านเป็นครีมนมครีมสดค่ะพี่พา ค่ะก็ได้แล้วนะคะ ก็จับตัวเป็นก้อนนะคะ แต่ว่าพี่พาคิดว่ามันยังเหลวอยู่ว่ะน้องก็บอกให้ใส่น้ำก็ใส่แชมพูลงไปอีกนะคะ นี่นะพอจับตัวเป็นก้อนอ้าวเห็นปะจับตัวเป็นก้อนค่ะ จากนั้นให้ เติม น้ำลงไปกะกะเอานะคะ ขอโทษค่ะพอดีไม่ได้ตวงปริมาณที่แน่นอน ใส่แชมพูลงไปครึ่งช้อนชาคนให้เข้ากับแชมพูแล้วก็ คนสไลม์กับน้ำผสมแชมพูให้เข้ากันถ้าเหลวเกินไปให้เติมกลีเซอรีนบอแรกลงไปอีกนะกว่า ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณสักช้อนชาหนึ่งแล้วกัน ช้อนชาหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ แชมพูลงไปครึ่งช้อนค่ะครึ่งช้อนโต๊ะนะไม่แชมพูแพนทีนนะคะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะได้น้ำอยู่ตรงนี้นะกับแชมพูลงไปนะคะคนให้เข้ากันค่ะ เอ๊ะมันเหมือนจะดีขึ้นเลยอ่ะเจ๋งอ่ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ เป็นไปได้ยังไง นี่ไม่เคยใส่แบบว่าสุดท้ายแบบนี้เลยนะมีแต่แบบว่าใส่รวมกันไปหมดเลยนะ โอเคแล้วก็จะนวดนวด ถ้าสมมุติว่านุ่มนิ่มเกินไปก็ให้ใส่กลีเซอรีนเพิ่มได้นะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนจะนุ่มนิ่มเกินไปขอจับหน่อยนะ ว้าว เฮ้ยเนื้อมันแบบเนื้อมันเหมือนนมนมอ่ะบอกไม่ถูกนมนมครีมครีมยังไงบอกไม่ถูกเลยอะ พี่เจ๋งงั้นเดี๋ยวใส่กลีเซอรีนลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะ เพื่อเพิ่มความ แข็งกว่านี้อีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราคนเสร็จแล้วกลับมาเจอกันค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าพี่พายังคิดว่ามันยังนุ่มนิ่มเกินไปนะคะไม่รู้ว่าแต่ว่าจิ้มฟินดู อ๋อนุ่มนิ่มแต่จิ้มฟินนะ อ๋อชื่อสูตรนุ่มนิ่มไงพี่พา <laughs> เออจริงด้วยเออจริง <laughs> นุ่มนิ่มครีมสดนุ่มนิ่มอ่ะใช่ อ้าวมันก็เข้ากับชื่อสูตรไงแล้วไงคะพี่พา
Okay.
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นรับไปเลยค่ะ10คะแนนเต็ม โหยดีใจด้วยนะคะน้องเอื้อ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครอยากแชร์สูตรสไลม์แชร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่พาจะเข้ามาดูเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะยังไม่กดติดตามเนาะใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนมาช่วยกันดันนะช่วยๆกันค่ะโอเคคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ